มันก็สิบ่เหลียวเห็นกูติ
เอาคือว่าเห็นมึงอยู่ซ้ายใด
เอากูอยู่ซ้ายทางขวาไม่นี่
เอา
ขึ้นมาไว้ๆคนทางหลายมันสิหลงกัน
วีหามึงกูเห็นผีบ้า
ว้ายพี่บ้าอยู่ใส่ละอีนี่
อยู่ตอนหนากูนี่แล้ว
เอามาสร้างมาเถอะ
อุ้ยมึงอย่าย่างไปเด้อมันสีโคมขืนมึงเด้อ
ว้ายมันอยู่ใส่ละนี่เนี่ยมันเป็นลักษณะจังไหน
ฮะ มันพายกระเป๋าอหย่างกูนี่มันยุ่มมันยั่วอยู่กันกับคือสิแม่นผีบ้ากระเทยเฉลยบู
ว้ายมันคือกูแท้
มันนุ่งเสียสีแดง
ฮะ
มันนุ่งเสียสีแดง
เสียสีแดง
โอ้
ใส่ละเสียสีแดง
มึงอย่าไปใกล้มันเด้ออีหามึงใส่กระโปรงไล่อับอายอยู่
เออ ว้าว
โอ้ยโอ้ยอีหามึงถอดหอดโชงพี่บ้าถอดโชง ก็สิเป็นโรคจิตให้กูว่าเนี่ย โอ้ยเฮ็ดจังไหนมันสิว่าคมขืนกูตี
มันกระหอนแก้มมันโล
กูอยากให้หอมแก้มเถอะ
มันเป็นลักษณะจังไหนอีก
มันเป็นจังสันนายกระเทยตัวนั้นนะ
อ้อ เออ
อีหามึงกูยาน
เย้ กูพาผีมาคือกัน
เนี่ยสิแม่นพูดเดียวกันกับกูได้เนี่ยมึงอย่าไปใกล้มันเด้อ
บัวคนละคน
ฮะ
คนละคน
มันเป็นพูดจังไหนของมึงนั่น
อีนั่นมันลุงสิน
นี่ลุงมาหาเมียมันอย่างบาดเนี่ย มันเป็นจังไหนอีก
ว้ายอีนี่มันลุงเสียสีชมพู
เนี่ยสีอื่นนี่เป็นอย่างมันจะมานุ่งบาดเนี่ย
มึงระวังมันเด้อ
เอาไป มันเป็นพูดจังไหนอีก
ว้ายเนี่ยนี่
อ้าว
น้องยัดเจเสอยู่
นั่นสิแม่นมัน ผัวหลายซะได้บู เป็นจังไหนบาปเนี่ยฉันก็ยานแท้
ว้ายอีห่ามึง
โอ้
มันจะมาฆ่ากูเอง
ภาษาพี่บาทซื่อๆมึงกระตีนต่ำมัน มึงอย่าไปใกล้มันเด้อ ตายตาย
พี่ว่ามันจะใส่ล่ะ
โอ้ย
อ้าวอีห่ามึงเอ้ย กูละว่ามันเพื่อนผู้ไก่
โอ้ ย บัดนี้แท้แม่นผีบ้าพ่อกันตัวเนี่ย มึงเอาเกลือมาให้กูแน่น่ะ
เอาใส่
อามเลยยางกับบ้าหากูมันเป็นจังสันแล้ว
มึงก็จะมาคือพี่บ้าอุบาทเนาะ
มึงเห็นเป็นตะคือก็กูอีก กูนุ่งสุดก้อนกูสิเป็นปอดบวม
เออฝ้าวใส่ เป็นจังไหนอยู่ดีสบายบ่
มาสัน ก็สบายอยู่หั่นล่ะมึงเป็นจังไหนแน่
โอ้ยกูก็อยู่ดีสบายล่ะนี่นี่
กูให้มึงปูฉาดไว้มึงปูไป
เอากูกับกูกับทางหน้าตัวนี่
เอาอยู่หมองไหนล่ะ
เอาอยู่ทางหน้านี่เลยนะพ่อ
เอาบ่แม่นเขาปูฉาดมึงหนีละตี
โอ้ยเพราะนั้นกูหนีหรอกนี่ฮะจากบ้านสนี่เถ่ามันจะใช้มานั่งเปะแล้วฉากกูนี่ฮะ
เนี่ยมึงก็มาตีนตามแอวมาโลด
โอ้ยกูว่าจะกินตังยุกูเฝ้า
มึงเป็นพ่อเป็นแม่มึงอย่ามึงจะมาว่างมึงละสาบาน
อ้าวมึงมาพากูว่างนะอีนี่
เอาทำนี่ล่ะ
เออสวัสดีค่ะ
นี่ยังสวัสดีกูอยู่อีฮะ
เป็นเจ้าไหนเพียนหมานไม่หมานไหลบ่
โอ้ย อุ้ยกะทิหมานตัวน้อยอยู่เฮียนกูสามโลดผู
โอ้ยอีห่ามึงบ่แม่นไม่แนวนั่น
โอ้ตี
เออผู้สอนร่อนไส้นั่นแม่มึงได้บ่
โอ้ยหากว่าแม่นไม่ยุค่ากูไปทำทางตัดยุค่ามาผู้ชายตี
โอ้ย เออ
โอ้ยบ่มีแล้วมึงหาให้กูเนี่ยเปียง
เอาอยากได้อยู่ดิ
เออมึงได้ผัวขวาเต่าน้ำมูบ่ล่ะ
เฮ้ยกูมากูก็ได้ละเนาะ
โอ้กูสิมานแท้
เฮ้ยประมาณจังไหน
อยุ่ใส่ละผู้บ่าวมึงน่ะเดินมาให้กูเบิ่งแน่
มึงอยากเห็นจี
เยอะ
มึงถ่ากูข้าวเดี๋ยวแล้วกูไปเอิ้นหัวกูไม่ให้เบิ้ง
เออ
เท้า
โอ้ยนี่กูก็ยังโหกยุติจังสันกันเลย
เท้า ไปหาแม่เที่ยวเจ้าบาทเนี่ยโดดๆมาพอกันเร็วๆเจ้าย่างยางซาหลายยางไว้ไว้ เร็วๆเจ้าย่างยางไว้หลายยางซาซา
เอา
คอยบอกให้เจ้ายางดีๆยางมาน้ำข่อย
โอ้
หมอเที่ยว
จ้า
นี่ละหัวเฮา
จ้าโอ้หวัดดีจ้าพ่อเอา
มาไหวลงตั้มแท้
เอา มันก็เปลี่ยนสะเงืองสะงาแท้หัวบ่าวมึงนั่น
เอาก็มันสิเป็นเจ้าที่มันตาบอดซะเฮ้ย
โอ้ยอีหลีตัวละเนาะมันใส่แว่นตาดำมันตาบอดบ่
เออ
เอา
หูกระหนวก
เอาเนี่ย
ปากนี่กระเกือก
สมพ่อมันเอามึงนั่นล่ะ
โอ้ยมึงกับมึงตะกูเนี่ย
โอ้ปากคือปะละ
ครับ
เอา หูหนวกนี่ได้ยินบ่
บอ
เนี่ยย่ำชูเว้ากันชูเว้ากันจังไหน
คนก็เอิ้นเจ้าที่แหละเท้า เท้า
ใครอยู่ว่าเอิญนะแบ๊ แบ๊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 
โอ้ย
ไม่หยังเนี่ยถือไม่หยังเนี่ย
แคน
กูจะบอกนะว่าเป็นนักดนตรีว่องสั้นเอา
เออนักดนตรีว่างสั้นเรา
มันคือหมาแท้มันมาที่เป้าเปลี่ยนมันเป็นกึกนั่น
ว้ายบอกว่าเป็นเจ้าไหนขันมาได้จับแค้นขึ้นนี่เจ้าว่าได้ยืนแค่ฟ้อนอย่างเดียว
อุ้ยหลีตี เอา เอาอันนี้ได้ยินอย่างใดยินวอนวอนวอนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อีห่างว่า
บักปอดนี่กันเลยอยู่เฮียนมึงมาเรียนมาเต็มที่มาหัวจักแม่เที่ยวมาดิ
เออเออมึงอย่าไปว่าให้มัน
เป็นอย่าง
มันเฮ็ดดีอยู่
พ่อ
เอาจังที่ไปอยากกินตะบะฮู้บะหอยซื้อเราหายสาโทมา
ถ่ายอยู่นี่เขาไปซื้อปลาหมึกย่างข้าวเดียว
เอาเอาพอเที่ยวพอเที่ยวขึ้นมานั่งฟังลำน้ำกันเฮ้ามือนี้ นั่งฟังลำเฮ้า นั่งอยู่น้ำกันนี่เด้อเจ้าอย่าไปใส่เด้อ
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ย เปิดว่าบุพเพสร้างสิ้นซาตาปั่นป่วน ตลอดเฮาเศรษฐียังขอบคุณใจ ลูกหลานเจ้าคณะสร้างเราบันเทิงศิลป์ขอล่ำเป็นท่าใส่น้ำเผยแพร่เป็นประจำ กล้องก็น้อยค่ะแม่คอยฟังเอาคักๆจังเสียนตีหาย
พระเอกอยู่ไหน
เป็นนิทานชวนสังเวชโปรดสังเกตที่ถวนฟังเรื่องต่อนิทาน
ดนตรีคือลงจังสัน นี่แม่นไฟบ่พอติ
คือล่ำเลืองไว้แต่ขนาดนี้
คณะเอกมีนั่นอยู่แล้วว่าบักทอง โอ้แม่เมา เมื่อนี้เสร็จสวยเพียงง่ายแล้ว แม่เขาบักทองประท่านมาส่งเขาส่งน้ำบักทองเลย จักมันไปสร้างเรียกสร้างงานหยังอยู่ แน่ มึงมานั่งเต่งของยังอยู่นี่อีทองมา เมื่อเดียวเราเป็นเมื่อตายของมึงอีทองมาตายซะเถอะ ตายไป
โอ้ โอ้ยแม่
อีทองมามึงบ่ต้องมึงตายเมื่อนี้มึงตาย
อยู่ใส่ละอีท้องมา
เมื่อนี้มึงต้องตาย
แม่นหยัง
มึงบ่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลง
เอามึงตีกูเห็นยังมากันนี่แม่
มึงจะอีทองมามึงต้องตาย
ท้องมาแม่มึงตีกูบ่แม่นท้องมา
มึงท้องยังสัน
กูเป็นท้องเทย กูเป็นกระเทยมาฟังหมอลำแม่มึงมาตีกูเห็นยังบุย
กระเทยยังขึ้นจะขึ้นมานั่งที่งานหมอลำ
เอาเพื่อนกูจากกูหนีกูขึ้นแม่มานั่งข้างๆพี่แล้ว เอาก็สิเป็นไห้แต่บุยรับเรื่องหยังเดี๋ยวนี้
ก้อนเขาหน่อยค่ะแม่
ออกมามึงกะทิขาแม่โลดฉันบอก
โอ้ยขายแล้วแล้วเนาะ
มึงกะเล่นเป็นเรื่องเป็นเล่าให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนี่ยเปียงมาเมื่อนี่มึงออกมามึงก็มาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าแม่มึงมันใช่มาไถไห้ไถหน้าแดดร้อนเปียงเปียงปะนี้มึงหิวเข่าหิวเข่าแล้วแม่มึงมาส่งเขาชามึงสวนมึงจะขาแม่
เอา เอา จะมาเป็นแม่คอยกีชนะ
กูว่าแม่แม่มึงกูเป็นแม่เธอ
ขอโทษ
โอ้ยหามึง
อะไรวันนี้บักท้องจะได้คาดให้ไถนาสากร
โอ้ยบักผีกองกอยเอ้ย
ไม่ยังอีก
ข้าให้ไถหน้าสิ
แม่น
ว่าจะไม่เห็นบ่คือ
เอา
อยู่ใส่ละคุ้ย
ฮะ
คุ้ย
ว้ายกล้วยมันบ่แม่นแน่ออกไม่กันเบิ่งมักง่ายดี
เอาคุ้ยแม่คุ้ย
อุ้ยกันข่อยบ่ขวดเยี่ยวข่อยบ่ออกมาได้คุ้ยแม่
ไอ้บักอันนี้บ่เข้าใจ
มาถามเบิ่ง
คุ้ยไถหน้ามีเขานี่บ่แม่นเบิ่นคุ้ย
คุ้ยไถหน้าเนี่ยตีเดียวเนี่ย
เอ อ
โอ้ยกับว่าไปสั่นแต่ที่แรก
เฮ้ยอยากเป็นกูได้เบิ่งคุ้ย
ถ้าข่อยจะบื้อฉัน
เออไปเอามาจะได้ไถหน้า
คุ้ยก็ว่าแต่ที่แรกแล้วก็แล้ว
แม่นเห็นบ่คือ
มารามามามารา มาเร็วมาเร็วคุ้ยมาเร็ว
เออก็เห็นดีแท้
นั่นนั่นเห็นว่าคุ้ยข่อย พี่แม่มึงตีมึงเป็นคุ้ยมึงก็งอแต่ตัว
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ว่าจัง
เอาบักหามึงคุ้ยคือเว้าได้
จังไหน
โอ้ยปีไก่นี่ขากัน
มันคือหูจักเดี๋ยวนี้
โอ้ยปีนี้อย่ายิ่งกันเด้อ
มันบ่มีดอกหามึงจะเป็นลูกไปเบิดสุยางหลาย
มามามาไทยไหมไทยนะเอา
เออ
เอา
เออ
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 เร็ว
เออ
เป็นยังเดี๋ยวนี้
ควายเลี้ยงอีกู
หามึงเอ้ย หาอยู่หากินน้ำกล้วย
โอ้ยเหม็นคือ ป่าหมก
นั่นเห็นบ่มันหูจัก
จะเป็นลวงไหล
มา
หามึง ค่อยอีหยัง
โอ้ยแม่ไม่ยังเดี๋ยวนี้
ได้ค่อยดีค่อยงาม
นั่นนั่นเจ้าของมึงเล่นยาเจ้าของมึงเล่นยา
ชื่นใจ โล่งจมูก
เอ้าเป็นอมของผู้ชายแบบว่าชื่นใจพะนะ
มันหูจักเจ้าของมันตัว
โอ้ได้ค่อยงามว้ายบักทอง
ไม่ยังอ่ะ
ค่อย ไม่ยังเลย
มันถือกินของเจ้าตี
โอ้ยมุยมุยมันมาแมนโอ้ยแข็งกระเดอเลย เอาขึ้นเนี่ยอยากอายคน
อยากอายคนแม่มึงออกมาเห็นอย่างเดียวเขาข้างมันเขาข้างมันมันจะ
เอาหูเขาลูกหูเขา
เอาเข้าไปเข้าไป นั่นเขาละตัว
เออได้คุ้ยดีได้คุ้ยงามเนาะ
ไอ้ผัวไอ้คนตัวหามึง
เอาเฮ็ดคือละละบัดนี้ไถหน้าเลย
คือได้ลำเลยนะ
ล่ำเลย
เออบานนี้คือควายละบานนี้เอาแค้นขึ้นบักละ
คือแล้ว
เออเราพ่อจะมาถึงแล้วหน้าหลวงไทยบักยง
ไม่หยังไทยบักยง
ทงบักแง่ยะสอน
เฮ้ยล่ำจีนทอง
แล้วพ่อจะมาถึงแล้วหน้าหลวงทงบักไง
เออมา
หน้าประมาณเครื่องไรไถมาแล้วเก้ามือบ่ท่านใดว่าจะหอ
โอ้ย หน้าจักไร
เครื่องไร
ไถจักมือ
เก้ามือ
เอามึงไปเห็ดพอมึงอย่างจะบ้าแล้ว
ไปฆ่านอนเว้น แค่สอง ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าบากทอง
เออ
เกิดอยู่บ้านตาดทอง ตำบลท้องตาด อำเภอตาดทอง จังหวัดยโสธร
ยโสธรพอมึงตี ตอนนี้แต่ยโสธร
ขยานมันมีสระออก เอาละบัดนี้เสียสวยเพี้ยนง่ายแล้วอีทองมาบ่ได้มาส่งเข่าส่งน้ำบักทองเลยเพี้ยนให้บักทองในหิวเข่าไรจนท้องเหี่ยวอุ้งปุ่ง
ท้องเหี่ยวเขากับแม่แตกตัวเนาะ
แน่แน่สิ
ท้องเหี่ยว
เอาละบัดนี้บักทองก็ได้ข้างให้ไทยนั่นแล้วก็นั่งถ่าแม่สากร บ่นั่นแม่ไม่ดอกก็ได้ฟ้อนเอาเลย
เอาวันมองป้อนละติ
ฟ้อน
ท้อง
เอา
มาเอาเงิน มาเอาเงินแล้ว บ่ได้เงินแต่ว่าได้ปิ้งปีกไก่ เอามาแล้วเร็วไปป้อน
โอ้ยคุยได้บ่ โอ้ยได้นายโอ้ยได้นายสีต้นเท้าโอ้ยเหงาถอยเอียงสีต้นเท้าโอ้ยเหงาถอยเอียงมาโนราแต่เพียนไผดีลืมไผว่าแล้วนั่นที่ออกมาลำพ้นใจพระผมก็เกิดยางเกิดเทิงหานยางเกิดเทิงหาน ไป ไป ลุกไปคืนนี้
โอ้ยเดชายพอเขาแล้วสิปอนไปโดดทงไปสิมาทรงน้องขวบหอดฟังทงทอดฟังทงเสียกีสามปีเบาปีชายเอวดีสีนี่ก็ยังไงยังได้พยาใจ
อยากจะน้ำคุ้ย
คือมวนแท้
อ่ะเดี๋ยวบักท้องจะได้นั่งถ่าพ่อถ่าแม่มาส่งเขาส่งมาเจ้าก็กูเมื่อย
ตอนนั้นแม่ก็ไปชงเขาดอกเทิงเปล่าแหลนเปียง ไปได้กองเขาน้อยใส่กระตาได้เลื่อนลงเฮียนไปดอกยางไว้เทิงเปล่า มาถึงแล้วนะหลวงกวางไงมาหอดไก่กันเลยเอิญใจลูกชาย
เมียมาแล้วบาดนี้
ลูกหล่าเอ้ยให้จะมากินข้าวเจ้ามีแห้งสากรแดดแห้งฮอนมาถอนมากินข้าว น้ำ สมมุติน้ำตามท้องเรื่องอีฉันละมีน้ำบายายทองมา ป้า มือนี้เช็ดไว้เพศง่ายสิออกมาทรงเข่าลูกอยู่หน้าสะก่อน ท้องไอ้ท้อง ท้อง เอาเลย ปักปอบนี่นี่ กูใช่มาขาดให้ไถหน้าจะได้มานั่งเช่ามีแห้งกับกล้วยอยู่นี่บัดท้อกูจะเอามันตายบ้างก็นะ
แม่มึง หลอดไฟลนใส่หัวกู
โอ้ยบัดท้อกูใส่มาขาดให้ไถหน้าจะได้มานั่งเช่ามีแห้งกับกล้วยอยู่นี่บัดท้อ โอ๊ย
มึงเป็นแม่มึงหยัง
สูนสูนให้ลูกให้เต้า
ศูนย์แม่มึงตี
สูน
รับเรื่องหยังแล้วเนี่ย
ก้องขอน้อยขาแม่เนี่ย
อ่ะแล้วมึงไปขาลูกเฮ็ดหยังมันก็เป็นกองขน้อยขาลูกตัว
เห็นว่าถือ
มึงเรียนบ่ถือ
เพราะถือ
มึงเป็นแม่มือนี่มึงมาส่งเขามันซามันศูนย์มันสิขามึงอีหา
เออ
ว่าแม่นออกมาละตีลูก
กูสิตาย
ตายเมื่อนี่มึงต้องตาย
ตายไปแล้วเนี่ย
กูสิตาย
ฟาดหน้าเอิกว่าแม่นรถจิ้มล้อต่ำมึงย่านี่
กูสิตายตัวนี้
ห่านี่
มันต้องตายต้องสิถือ
หลา
ตายเมื่อนี่มึง
มากินเขาจะก่อนถึงกองเขาขี้หน่อยกับตอนเป็นแน่นใน เจ้าจะว่าจะแข็งมาลองคิดดูบ้าง ยายทองมา เราถึงเก็บเราถึงหา
โอ้ย เอา เอาอีห่านี่แม่
ฮะ
มึงโศกฉันบอก
โตปะลูก
โศกจังไหน ให้ลูกให้ซะก่อน
ว่าท่านเนี่ยให้อยู่
นี่
ให้ลูกให้ลูกด่าซะก่อนจังโศก
เอาให้ก็ทนา
โอ้ยไปสูง
เอาให้แม่บักอันนี้ก็ได้
มากินจะมาละกินข้าวจะก่อน
นี่อีท้องมา เสียสวยเพ้นไงแล้วไปยังมึงคือมาส่งเข่าส่งน้ำกูเทศซ่าแท้อีท้องมามึงเฮ็ดสางสางยังอยู่อีท้องมา
ยายทองมา เราถึงเก็บ
เก็บอยู่ตีฮะ
ลูกดา
โอ้ยด่าแม่ด่าจะได้บักอันนี้ก็ได้ โอ้
ไม่หยังอีก
ยด่าบ่เป็นตะเคียดให้
ได้จังไหนอยู่นี่
จะได้เลยเนี่ยนี่อีเธอแม่ แม่นี่เป็นมือตายเธอเอง มันกับบ่ได้ให้แล้วแต่ฉะนั้น
เอามันมาจังไหน
มึงสูนตอนนี้มึงสูนมึงหิวเข่าว
เอาขนม
มึงต้องให้แม่มึงให้แม่มึงเลยดิเฟ่ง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 
เป้งกับว่าจังสี่เนาะ
เฮ็ดให้มันคือละ
มึงตายอีท้องมา
อาจารย์ถูก
มือนี่เป็นมือตายของมึงเพ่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 ง
ยายทองมา เราถึงเจ็บ
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
ฮะ
เจ็บอยู่ตี
ถูกนะ
โอ้ยบักอันนี้ก็คือกัน
ยังอีก
ให้แม่จะได้ความเป็นหมาเห่าไก่
จะบอกเพ่ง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 เนาะ
ให้เจ็บเจ็บให้ปวดปวด ให้เป็นคำเป็นกิริยา
โอ้
ให้มึงสูนมึงโมโหตอนนี้มึงต้องให้แม่ให้แล้วแล้วฟ้ามืองี้งี้ตบหน้าเลย
โอ้ตบหนาเลย
เดี๋ยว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  อันไฟว่าก็ตบก็ได้ดอก
บ่ได้
เฮ็ดเอาได้อยู่
บ่ได้ให้แล้วแล้วตบหน้าเลย
มึงมึงตายแท้บัดนี้มึงตายหัวมึงหัวใจท้องมามึงตายกันเลยท้องมามึงตาย
ยายทองมา เราถึงเจ็บเรา
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมึงเป็นหยังอีก
ลูกตบ
ตบจังไหนมันตบหนาเจ้าของหุ่น
มันเขียวกูฮักเนาะ
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยกูบอกไอ้ตบหนาแม่มึง
ตบหนาแม่ก็บ่ว่าเนาะ
ได้ไหนถ้าตบหนาเจ้าของ
แม่มันเจ็บแห้ง
เอาจังที่บ่ต้องให้บ่ต้องด่าแล้วขาเลย
ขาเลย
ขาเลย
ลา ถึงของเขาที่หน่อยกันตอนแก่แก่ใจเจ้าจะว่าจากเข็ดมาลองคิดดูบ้างล่ะ
มึงบ่ต้องพูดทางเพลง มึงสิตายบัดนี้ท้องมาตาย
ยายทองมา เราถึงเก็
จบคนตาย
บเราถึงตาย
มึงบ่ต้องให้
ลา ไม่อยากเฮ็ดดี
เหลือใจ
ใจอยู่
จน
บอกได้ได้จังซั่น บ่ให้ก็บ่ให้ขาเลยนี่ใจเออ
ใจ
ได้สุดเฮ็ดไหนล่ะว่าใจสุดมา เฮ้ยคนเอาให้ดี
รักเอา
มึงโศกกันหาพ่อมึงดิ กูกูโศกสุกกับมาให้อีนะกูสันตัว
สุดเพชรคนงาม
มึงจะไปสอนชุดเพชรคนอยู่นั่นตีมาให้นะกูตามเลี้ยงตามเล่า
พอดมองให้แล้วบ่
ทางกองเลียดเลียดหน่อย
มึงบ่ต้องให้
กอง
พ่ออย่าเอง
มือนี่มันต้องได้ขามันต้องสิแม่
ต้องใจ เจ้าจะให้โกรธกาข้าแม่คนสิเห็น
ฮอดมือตายมึงแล้ว
มันสิเป็นกรรมเวรต่อไปไปซอย
จับแม่
แม่เอามาเต็มติ๊บหน่อยมากินสายมัน
เดี๋ยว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  อีห่ามึงเอ้ย
มันหยัง
มึงเอายังมานี่
กองเขา
กองเขาแม่มึงจริงว่ามันแอบยามอง
เอาล่ำเลี้ยงหยังขัน
กองเขาน้อยขาแม่
เอากันนี่แล้วน้อยบ่ขัน
มันน้อยโพด เมื่อเนี่ยนะมึงจะตายน้ำพอกูมึง
อย่าหาแม่ท้อง
บ่ขาบ่ได้บ่ต้องขามัน
อย่าหาคนไหนตัว
ตายเลยอีท้องมา ตายมันตายไปตายแล้ว
บักชัวใหญ่เอ้ยพี่จะไปขาเมียเจ้าของบาดนี้ เมียมึง
เฮ้ยตาย
ตายจนว่าเน่าในเว้ยบักชัวใหญ่เอ้ย
เอาไม่อยากอี
มึงเป็นบ้าอีหยังจะไปขาเมียเจ้าของ
ในเรื่องมันต้องตาย
บักลูกนี่ละคนบักลูกก็ละพี่กูจะแจ้งตำรวจมาจับมึงบักอา มาถ่ายอยู่นี่ละ
ตายอีหลี เอาตายอีหลีตีเดียวเนี่ย
อยู่ไหนเนาะสพบันเป็ดอยู่ไหนเนาะ
โอ้ยอย่าไปอย่าไปขอญาตตำรวจแม่มึงตายอีหลี
มาไปทั่วไปเนาะตำรวจมาจับบัก
บักบอดมึงเผาแม่มึงยังเช่าเผาทะแม่ แต่แม่กูตายก็บ่แห้งไปเข้าไปในผุน เออตายบัดนี้แม่ข่อยตายแล้วจังไดมามามาลามาเร็วเร็ว ตาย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  แม่มึง ฆ่าหยังบาดยา เอา เอา ว้าว ว้าว ตาย แม่มึง กองก้นกูดจูด
อันท้อง แม่ว่าจะขายดอกกล้วยเถิกนี่มันคูนอยู่ เอาล่ะเนาะ
มึงคือว่าตายอีห่ามึง
พูดไปลูกเองกูจะเอามันตายมันก็น่าลูกจะได้มาพูด
ไปไปไป ไปไปไป ตาย มึงตายเอามา